อันปันค่ะ ปันยังไม่มา ขวัญค่ะ
มาค่ะ
ออมแอมค่ะ
มาค่ะ
ห้าพันคน
ข้อดีข้อเยอะ ตัวกา
ครูแอบแคปรูปนะ ครูแอบถ่ายรูปนักเรียน อ่ะวิชาวิทยาศาสตร์
เฮ้ย
มีเกมให้เล่นนะคะ แต่ว่าเป็นเกมเล่นท้ายคาบนะ หลังจากเรียนเสร็จมีเกมให้เล่นนะคะ เกม อ่ะเปิด เปิดแบบเปิดหลบระเบิดนะคะ
เปิดเปิดเปิด เปิดเปิดเปิด
สวัสดีค่ะ อันปัน
สวัสดีค่ะ
อันปันมาแล้ว พัดมาแล้ว เจ็ดพันคน
ครูคะ ทำให้มันมีลูกการ์ตูนได้ไงคะ หนูอยากมีสติกเกอร์เหมือนเพื่อน
ไม่ต้องมีหรอกค่ะ คุณครูกลัว
กลัวอะไรคะหน้าหนูฟ้าแล้ว
ดูสิคะ กลายเป็นสัตว์ประหลาดไปหมดละ อ่านักเรียนปิดไมค์ด้วยนะคะ ปิดไมค์ด้วยนะคะ ปิดไมค์หรือยัง
เสียงใครบ้างเนี่ย
ประกาศประกาศ ปิดไมค์ให้ด้วยค่ะ เอา นิ้วแหย่จมูกเลย Google อย่าหาทำ
เออเออ